เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง
ต้องยอมรับเลยครับว่าสถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้มันถูกเหวี่ยงไปอยู่ในมือของแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเต็มๆ ภายหลังเปิดบ้านไล่ถล่มอาร์เซนอลแบบราบคาบครับ แม้ว่าชัยชนะนัดนี้ครับจะยังไม่ได้ทำให้ทีมเรือใบสีฟ้าขยับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูง แต่ว่าก็บีบช่องว่างกับอาร์เซนอลเหลือเพียง สอง คะแนน ในขณะที่ลงเล่นน้อยกว่า สอง นัดด้วยการเรียกว่าขึ้นจ่าฝูงได้เมื่อไหร่อยู่ที่เวลาเท่านั้นครับว่าแล้วครับขอบสนามวันนี้นะครับจะพาไปเก็บตกประเด็นหลังเกมหลังบิ๊กแมตช์นัดนี้กันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีเหตุการณ์ไหนที่น่าสนใจและสถานการณ์เป็นอย่างไรครับเรื่องของสถานการณ์ลุ้นแชมป์ครับอย่างที่กล่าวไปแม้ว่าแมนซิตี้จะยังไม่ผงาดขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงหลังจากโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไล่อัดอาร์เซนอลก็จริงนะครับแต่ว่าโมเมนตัมทุกอย่างกลับไปอยู่ทางเรือใบสีฟ้าเรียบร้อยแล้วครับโดยโปรแกรมที่ลงสนามน้อยกว่าอยู่สองนัดถ้าพวกเขาไม่มีอะไรผิดพลาดกันเองนะครับก็น่าจะขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้วก็พร้อมฉีกแต้มหนีห่างไปจนจบฤดูกาลย้อนกลับไปนะครับอาร์เซนอลเคยมีแต้มที่นำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไกลถึงแปดคะแนนด้วยกันครับโดยห้วงเวลานั้นนะครับทัพปืนใหญ่ดูทางสะดวกพอสมควรครับกับการเอื้อมมือคว้า trophy แชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ทว่าผู้ตามในวันนั้นนะครับเหมือนฉลามที่ได้กลิ่นคาวเลือดพร้อมล่าคู่ต่อสู้และกัดแบบไม่ปล่อยรอเพียงจังหวะให้คู่แข่งพลาดเท่านั้นครับและที่สำคัญครับเรื่องของความมั่นใจหลังจากพลพรรคทัพเรือใบลงสนามด้วยความกระหายและโชว์ผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและโหดเหี้ยมอำมหิตในทุกเกมส่วนอาร์เซนอลออกอาการเป๋แบบชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลหรือเวสต์แฮมที่ควรจะเป็นหกคะแนนก็ได้เพียงแค่สองหรือจะเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่ควรจะได้อีกสามคะแนนก็ได้แค่หนึ่งจากที่เคยนำห่างนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็กำลังจะพลิกผันและกลายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กุมชะตาตัวเองแบบเบ็ดเสร็จครับหลักฐานยืนยันความหิวกระหายและเดินหน้าล่าคู่แข่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือสถิติต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเขาครับนับตั้งแต่พ่ายให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับหลังจากนั้นซิตี้ไม่เคยสะดุดแพ้ให้กับใครเลยชนะไปเก้าจากสิบนัดยิงไปยี่สิบแปดประตูมีถึงเจ็ดเกมครับที่ยิงได้อย่างน้อยสามประตูเรียกได้ว่าเป็นเครื่องจักรสังหารถล่มประตูอย่างแท้จริงซึ่งในเมื่อเกมรุกทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับเกมรับมีความลงตัวกลมกล่อมที่มากขึ้นกลายเป็นมาตรฐานจนพาตัวเองกลับมาอยู่ในสถานการณ์ลุ้นแชมป์และกุมความได้เปรียบในมือเป็นที่เรียบร้อยซึ่งสถิติที่เจอกันนะครับก็เป็นอีกครั้งที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาครับสามารถพาแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะอาร์เซนอลได้สำเร็จและเป็นอีกครั้งที่ทีมของเขานะครับเอาชนะลูกศิษย์อย่างมิเกลอาร์เตต้าได้นี่คือการโคจรมาดวลกันของเป๊ปและอาร์เตต้าเป็นครั้งที่สิบนะครับแล้วก็เป็นเป๊ปที่ชนะไปเก้าครั้งแพ้ไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ ในศึก เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจคืออาร์เซนอลไม่เคยบุกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และตัวเลขดังกล่าวนะครับก็คงยังดำเนินต่อไปโปรแกรมที่เหลือครับหลังจากจบเกมใหญ่ที่รังเรือใบอาร์เซนอลเหลือโปรแกรมลงสนามอีกห้านัดด้วยกันซึ่งความยากง่ายผสมกันอยู่ครับทั้งเจอทีมกลุ่มบนและทีมหนีตายครับโดยโปรแกรมของอาร์เซนอลนะครับประกอบไปด้วยเปิดบ้านพบเชลซี เยือนอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอไบรตันไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์และปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านพบวูฟแฮมตันถ้ามองในแง่ดีก็คือการเล่นในบ้านถึงสามเกมครับแต่ว่าอีกมุมก็ไม่ง่ายนะครับในการรับมือทีมในโซนหนีตกชั้นที่ต้องการคะแนนเพื่อความอยู่รอดตัดกลับมาที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีโปรแกรมในมือถึงเจ็ดแมตช์เป็นการลงเล่นในบ้านสามนัดนะครับซึ่งประกอบไปด้วยเวสต์แฮมลีดส์ยูไนเต็ดและเชลซีส่วนสี่เกมที่เยือนนะครับจะเป็นการไปเยือนฟูลแลมเอเวอร์ตันไบรตันและเกมนัดสุดท้ายนะครับของซีซั่นก็คือการบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดความยากง่ายนั้นแตกต่างออกไปครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นทัพเรือใบครับที่กุมทุกอย่างไว้ในมือได้หมดแล้วนะครับไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจอีกต่อไปครับโค้งสุดท้ายต้องมาดูครับว่าเป๊ปจะเสกแชมป์พรีเมียร์ลีกให้แมนซิตี้ได้อีกครั้งหรือสถานการณ์จะพลิกผันให้อาร์เตต้าถลิงบัลลังก์ trophy แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกกับอาร์เซนอลอีกหนึ่งเดือนนับจากนี้คือข้อตัดสินของทุกอย่างครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ พี อาร์ BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง